หลายๆคนอาจจะสงสัยกันว่าเขาคนนี้ชื่ออะไรกันแน่ใช่ไหมครับ คนส่วนใหญ่ในสมัยก่อนมักจะเรียกเขากันว่าชา บุม-กุน ซึ่งเป็นชื่อที่คนไทยอย่างเราส่วนใหญ่คุ้นเคยกัน แต่ถ้าจะเรียกกันให้ถูกแบบสากลจริงๆ ชื่อของเขาจะอ่านว่า ชา บอม-กึน ครับ อารมณ์คล้ายๆมาโกแวนบาสเทนที่จริงๆแล้วต้องอ่านว่าฟานบาสเทนนั่นแหละฮะ แต่ไม่ว่าคุณจะเรียกเขาว่าอะไร เอาเป็นว่ามันคือคนเดียวกันนะฮะ ผมเองก็ไม่ใช่คนแรกที่ทำคลิปเรื่องชา บุม-กุน หรือว่าชา บอม-กึนครับ และผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเกิดไม่ทันในช่วงที่เขายังเล่นฟุตบอลอาชีพอยู่ด้วยซ้ำ ซึ่งสิ่งที่คนเกิดไม่ทันยุคชา บอม-กุน อย่างเราๆส่วนใหญ่จะถามกันต่อไปก็คือ ทำไมชา บอม-กุน ถึงถูกยกให้เป็นพ่อค้าแข้งที่เก่งที่สุดอันดับหนึ่งตลอดกาลเท่าที่ทวีปเอเชีย เคยมีมา ตำนานดาวยิงทีมชาติเกาหลีใต้ที่เคยสร้างชื่อดังเป็นพลุแตกกับไอทรัค แฟร้งค์เฟิร์ตและไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในช่วงปลายยุค 70 ถึง 80 เก่งขนาดนั้นเลยจริงๆเหรอ ถ้าเรายกเอาความสำเร็จที่เขาเคยคว้าแชมป์ยูฟ่าคัพ 2 สมัยและเดเบโพคาว 1 ครั้ง รวมไปถึงสถิติการลงสนามและการพังประตูทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติก้างออกมาดูกัน เราก็จะพบว่ามันน่าประทับใจดีแหละครับ แต่สิ่งที่พวกเรามองว่าน่าสนใจกว่านั้นก็คือ ดาวเตะเจ้าของฉายาชาบูมเป็นนักเตะที่ได้รับการยกย่องจากบุคลากรในวงการลูกหนังไปทั่วสารทิศว่าคือพ่อค้าแข้งที่ทุกคนกล้าพูดได้เต็มเต็มปากว่า คือระดับ World Class ตัวจริงเสียงจริง เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเคยกล่าวเอาไว้ว่าชา บอม-กุน เป็นนักเตะในแบบ unstoppable player หรือผู้เล่นที่ไม่มีใครหยุดได้ ลุยส์ฟิโก้บอกว่านี่คือหนึ่งในนักเตะที่เป็นไอดอลของเขาเมื่อตอนวัยเด็ก โอลิเวอร์คาห์นเคยพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะขอลายเซ็นจากเขาคนนี้ เปาโลมาลดินีระบุว่าถ้าเลือกได้เขาก็ไม่อยากดวลฝีเท้ากับกองหน้าโสมขาวรายนี้สักเท่าไหร่ โลธามัตเทอุสบอกว่าชา บอม-กุน คือหนึ่งในแนวรุกที่ดีที่สุดของโลกในยุคนั้น ในขณะที่มิเชลบัลลักก็เคยหล่นคำพูดแรกๆตอนบินไปทำศึกเวิลด์คัพ 2002 ที่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ว่า นี่คือประเทศของชาบูมใช่ไหม ผมอยากมาที่นี่ตั้งนานแล้ว เพราะว่าชาคือฮีโร่ของผม ทั้งหมดนี้คือการเชิดชูที่ไม่ธรรมดาเลยสักนิด และมันคงถึงเวลาที่เราจะต้องพูดถึงเขาคนนี้กันแล้วฮะ ชา บอม-กุน คือแข้งเอเชียยุคบุกเบิกที่มีคลาสฟุตบอลที่ได้รับการยกย่องจากชาวต่างชาติ ว่าอยู่เหนือตำนานดาราเอเชียคนอื่นๆ อย่างพาร์คชีซอง คิงคาซู อาลีดาอี ฮิเดโตชินากาตะ หรือว่าซอนฮึนมินมากน้อยแค่ไหน เขามีสไตล์การเล่นแบบใด และคู่ควรกับตำแหน่งราชาเบอร์หนึ่งแห่งเอเชียจริงๆหรือไม่ ติดตามกันได้ ในคลิปนี้ครับ ย้อนกลับไปในช่วงยุคทศวรรษที่ 70 ถึง 80 เอเชียไม่ใช่ทวีปที่ขึ้นชื่อเรื่องการส่งออกพ่อค้าแข้งชั้นยอดเลยแม้แต่นิดเดียวครับ มันแทบไม่มีใครดีพอสำหรับการย้ายไปหากินในลีกชั้นนำของยุโรปเลยสักคน แถมลีกบุนเดสลีกาในช่วงนั้นก็มีการจำกัดโควต้านักเตะต่างชาติเอาไว้แค่ทีมละ 2 คนเท่านั้น นั่นแปลว่าสโมสรไหนในเยอรมันอยากจะเซ็นสัญญานักเตะต่างชาติเข้ามาใช้งานสักคนหนึ่ง พวกเขาควรจะต้องแน่ใจว่าพ่อค้าแข้งคนนี้จะต้องพิเศษกว่าคนอื่นๆจริงๆ และชา บอม-กึนก็คือแข้งพรสวรรค์ฟ้าประทานคนที่ว่านี้ครับ แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นได้ เราน่าจะต้องเท้าความกลับไปที่จุดเริ่มต้นของเขากันหน่อยฮะ หนุ่มน้อยชา บอม-กึนเกิดเมื่อปี 1953 ที่ควาซองประเทศเกาหลีใต้ โดยเริ่มต้นจากการเล่นฮอกกี้ ก่อนจะค่อยๆเปลี่ยนมาให้ความสนใจในกีฬาฟุตบอลแบบเต็มตัวที่โรงเรียนมัธยมคยุงชิน และสร้างชื่อกลายเป็นกองหน้า wonderkid ดาวรุ่งพุ่งแรงจนถึงขั้นถูกทีมชาติเกาหลีใต้ชุด U20 เรียกติดทีมตั้งแต่ตอนอายุแค่ 18 ปีเท่านั้น ขณะที่ตอนเข้ามหาวิทยาลัย เขาก็กลายเป็นกำลังสำคัญของทีมฟุตบอลมอเกาหลีด้วยการพาทีมคว้าถ้วยชิงแชมป์แห่งชาติ หรือ FA คัพของเกาหลีในยุคปัจจุบัน พ่วงโดยตำแหน่งนักเตะยอดเยี่ยมประจำปีของประเทศ โดยหลังจากเรียนจบปริญญาตรี เขาก็ได้เซ็นสัญญาอาชีพกับสโมสร Korea Trust Bank หรือสโมสรธนาคารเกาหลี อารมณ์คล้ายๆสโมสรฟุตบอลธนาคารต่างๆในประเทศไทยนั่นแหละครับ แต่เส้นทางของเขากับทีมก็จำเป็นจะต้องปิดฉากลงภายในช่วงเวลาแค่ไม่ถึงปีครับ ภายหลังจากที่เขาจำเป็นต้องเข้ารับราชการเกณฑ์ทหาร เนื่องจากนั่นเป็นช่วงเวลาที่เกาหลีใต้กำลังเผชิญช่วงเวลาที่มีสงครามค่อนข้างตึงเครียดกับเกาหลีเหนือ นั่นทำให้ชายฉกรรจ์เลือดโสมขาวทุกคนต้องถูกเรียกตัวเข้าประจำการแบบไม่มีข้อยกเว้นใดๆทั้งนั้น ซึ่งในบรรดาทหาร3เหล่าทัพที่ประกอบไปด้วยทหารบก ทหารเรือ และทหารอากาศ หนุ่มน้อยชาตัดสินใจเข้าร่วมประจำการและเล่นฟุตบอลให้กับทีมทหารอากาศ หรือ ROK Air Force ครับ โดยจะกินเวลาทั้งหมดราวๆ 3 ปี แต่ถึงจะต้องเข้าไปเล่นฟุตบอลอยู่ในกรมทหาร ทีมชาติเกาหลีใต้ก็ยังเรียกตัวเขาติดทีมอย่างสม่ำเสมอ และยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องไม่หยุดยั้ง ชา บอม-กึนคือพ่อค้าแข้งซุปเปอร์สตาร์ของประเทศอย่างเต็มตัวตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับ เขาสูงแค่ 179 เซนติเมตร ซึ่งไม่ได้เป็นความสูงที่เยอะแยะอะไรมากมาย แต่เขาเป็นกองหน้าที่มีสไตล์การเล่นแข็งแกร่งดุดัน คู่แข่งทั้งเบียดทั้งแซะยังไงก็ไม่ร่วงง่ายๆ เขามีสเต็ปเท้าที่ดี และขนาดของต้นขาที่ว่ากันว่าใหญ่เหมือนท่อนซุงขนาดยักษ์ ซึ่งทำให้เขายิงบอลได้หนักหน่วงสุดๆ ในยุคที่ยังไม่มีใครรู้จักกาเบรียลบาติสตูตา แถมชายังมีความเร็วในระดับที่สามารถถ่างมาเล่นปีกได้ด้วยอีกต่างหาก เรียกได้ว่าตอนนั้นเขาคือคนที่เก่งโดดเด้งออกมาจากคนอื่นๆอย่างชัดเจนเลยครับ เขาอาจจะพาทีมไปบอลโลก 1978 รอบสุดท้ายไม่ได้ ถึงแม้ผลงานส่วนตัวจะยอดเยี่ยมโดยการยิงในรอบคัดเลือกไปคนเดียวถึง 5 ประตู แต่ถึงกระนั้นชา บอม-กึนก็ชดเชยความผิดหวังด้วยการพาเกาหลีใต้ไปคว้าเหรียญทองเอเชียนเกมได้สำเร็จในปีเดียวกัน แต่ทัวร์นาเมนต์ที่ถือเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของเขาจริงๆ ก็คือการแข่งขัน President Cup ที่จะมีการเชิญทีมชาติต่างๆ และสโมสรฟุตบอลชื่อดังเข้าร่วมชิงชัยกัน ซึ่งสโมสรไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตก็เป็นหนึ่งในทีมที่เดินทางมาร่วมการแข่งขันฮะ เกาหลีใต้จัดการผงาดคว้าแชมป์ President Cup ในปีนั้นมาครอบครอง โดยที่ชา บอม-กึนทำไป 2 ประตู พร้อมกับฟอร์มการเล่นรวมๆที่แลดูเปล่งปลั่งจนถึงขั้นที่ดีเตอร์ชูโค้ชของแฟรงก์เฟิร์ตรู้สึกต้องตาต้องใจเข้าแบบจังๆ และก็จัดการร่อนจดหมายไปถึงสมาคมฟุตบอลเกาหลีใต้ ขอให้ชาไปลองทดสอบฝีเท้ากับทีมต่างๆในเยอรมันดู พร้อมกับมีการขอร้องให้ชาได้รับการปลดประจำการทหารล่วงหน้า ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยครับ ตอนนั้นชาอายุ 25 ปี กำลังอยู่ในวัยที่พร้อมเต็มที่สำหรับการเป็นนักเตะแดนโสมขาวที่ลองไปเสี่ยงบุกเบิกค้าแข้งในเยอรมันดูสักตั้ง ภายหลังจากที่ก่อนหน้านี้ 1 ปี ยาสุฮิโกะโอคุเดระ พ่อค้าแข้งชาวญี่ปุ่นเพิ่งจะสร้างประวัติศาสตร์เซ็นสัญญากับ FC โคโลน สร้างสถิติกลายเป็นนักเตะเลือดอาทิตย์อุทัยคนแรกที่ได้ย้ายไปค้าแข้งในลีกยุโรปมาแล้ว มันเป็นช่วงเวลาที่บุนเดสลีกากำลังเปิดใจรองรับนักเตะเอเชียเลยครับ โอคุเดระคือคนแรก ตามมาด้วยชา บอม-กึน และคุณจะนับคนใกล้ตัวของเราอย่างวิทยาเลาหกุลเข้าไปเพิ่มอีกคนด้วยก็ได้ เพราะโค้ชเฮงก็เซ็นสัญญาย้ายไปค้าแข้งให้แฮร์ธ่าเบอร์ลินเมื่อปี 1979 ซึ่งเกิดขึ้นหลังจากที่ชา บอม-กึนได้ย้ายไปบุนเดสลีกาแค่ 1 ปีเช่นกันครับ แต่กว่าที่ชา บอม-กึนจะได้ย้ายไปเล่นในเยอรมัน เขาก็ต้องเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบากจนเลือดตาแทบกระเด็นครับ เนื่องจากสมาคมฟุตบอลโสมขาวนั้นไม่ต้องการที่จะปล่อยตัวเขาไปเล่นในต่างแดนสักเท่าไหร่ คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าฟุตบอลสมัยก่อนกับสมัยนี้มันไม่เหมือนกันนะครับ สมัยก่อนถ้านักเตะคนหนึ่งจะย้ายไปค้าแข้งในต่างแดนเนี่ย มันอาจหมายถึงการที่นักเตะคนนั้นอาจจะไม่ได้เล่นให้กับทีมชาติของตัวเองอีกเลยนะฮะ เนื่องจากการเดินทางมันจะมีความยากลำบาก มีค่าใช้จ่ายที่แพง และตอนนั้นมันก็ยังไม่มีกฎให้ผู้เล่นต้องกลับมารับใช้ชาติตามโปรแกรมฟีฟ่าเดย์อีกด้วย ซึ่งการที่ทีมชาติต่างๆมีนักเตะซูเปอร์สตาร์ลงสนามเป็นตัวชูโรงมันคือเรื่องสำคัญมากจริงๆในสมัยนั้นครับ เพราะมันส่งผลต่อความนิยมของแฟนบอลภายในประเทศ นี่ยังไม่วายต้องพูดถึงสโมสรทหารอากาศที่ก็ไม่ยอมปล่อยตัวชา บอม-กึนเช่นกัน ถึงขั้นที่มีการยืนกรานหัวชนฝาว่า ยังไงก็ต้องให้ชาเข้ารับราชการทหารให้ครบตามเวลาที่กำหนดเสียก่อน เอาเป็นว่าสรุปโดยคร่าวๆก็คือ ด้วยความพยายามอย่างไม่ลดละของดีเตอร์ชูและสมาคมฟุตบอลเกาหลีที่ค่อยๆยอมโอนอ่อนผ่อนตาม สุดท้ายแล้วชาก็ได้เก็บข้าวของย้ายไปทดสอบฝีเท้าในเยอรมันสมใจอยากครับ และก็ได้เซ็นสัญญากับดาร์มสตัดก่อนเป็นทีมแรก โดยเป็นการเซ็นสัญญาระยะสั้น 6 เดือน แต่หลังจากประเดิมสนามในบุนเดสลีกาโดยฟอร์มที่โดดเด่นเป็นสง่าไปแค่1เกมถ้วน ชาก็ต้องเจอกับเรื่องปวดหัวอีกรอบครับ ภายหลังจากที่เขาตั้งใจจะกลับไปจัดการเอกสารวีซ่าต่างๆที่บ้านเกิดช่วงสั้นๆ แต่กลับโดนสโมสรทหารอากาศแจ้งว่าชายังไม่ถึงกำหนดในการปลดประจำการ ทั้งๆที่ทหารอากาศเคยยื่นข้อเสนอทำข้อตกลงกับเขาไว้ตั้งแต่ก่อนเข้ากรมว่า ถ้าชาปฏิเสธทีมทหารบกและทหารเรือแล้วมารับใช้ทหารอากาศเนี่ย เขาจะได้สิทธิ์ในการปลดประจำการเร็วกว่าปกติ 5 เดือน แต่พอถึงเวลาจริง ทหารอากาศกลับผิดคำพูดโดยการอ้างว่าชาจะต้องเข้าประจำการต่ออีก 5 เดือนตามปกติ คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะ ชา บอม-กุนก็เลยได้อยู่กับดาร์มสตัดจริงๆแค่ไม่กี่อาทิตย์ครับ เพราะเขาต้องกลับมาเข้ากรมต่ออีก 5 เดือนสุดท้าย ซึ่งเป็น 5 เดือนที่ทรมานสุดๆ ถึงแม้จะเจอกับช่วงเวลาที่เจ็บปวดแสนสาหัสนะครับ แต่ชา บอม-กึนเป็นคนที่มีความเป็นมืออาชีพสูงลิบลิ่ว เขาไม่ได้ปล่อยเวลา 5 เดือนในค่ายทหารศูนย์ไปแบบเปล่าๆ เพราะเขายังคงหมั่นฝึกซ้อมทั้งฟุตบอลและร่างกายอย่างเข้มข้น เพื่อที่เขาจะได้ฟิตพร้อมทันทีที่ปลดประจำการออกมา และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับ เพราะเกือบทุกๆทีมในเยอรมันที่เขาไปทดสอบฝีเท้าด้วยในหนนี้ ต่างแสดงความสนใจอยากได้ตัวเขามาร่วมทัพกันอย่างถ้วนหน้า ไม่ว่าจะเป็นต้นสังกัดเดิมอย่างดาร์มสตัด หรือทีมอย่างแวร์เดอร์เบรเมน และก็อีกหลายๆสโมสร แต่สุดท้ายมันก็ถึงเวลาแล้วครับสำหรับทีมที่เห็นแววของเขาเป็นทีมแรกอย่างแฟร้งค์เฟิร์ต ที่จะดึงตัวเขาไปใช้งานด้วยสัญญายาว 2 ปี สนนค่าจ้างราวๆ 4.4 ล้านบาทต่อปี ไม่รวมโบนัส add-on อะไรต่างๆเพิ่มเติมอีก ชา บอม-กึนในวัย 26 ไม่รอช้าอะไรอีกต่อไปแล้วครับ เขาปักหลักสร้างชื่อในบุนเดสลีกาได้ทันทีในแบบที่ไม่ต้องปรับตัวอะไรในสนามฟุตบอลทั้งนั้น ภายหลังจากที่กระซวกไปถึง 15 ประตูจาก 46 เกมในซีซั่นแรก แถมยังเป็น key man สำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าคัพ ซึ่งหนึ่งในเส้นทางระหว่างนั้นก็คือการปราบอาเบอร์ดีนของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันร่วงตกรอบ จนถึงขั้นที่เฟอร์กี้ออกมาบ่นอุบว่าไม่รู้จะหยุดชา บอม-กึนยังไง อย่างที่ผมได้เกริ่นไว้ในตอนต้นคลิปนั่นแหละครับ รวมไปถึงนัดชิงชนะเลิศกับโบรุสเซียมินเช่นกลัดบักเลก 2 ที่เขาโชว์ฟอร์มได้ร้อนแรงดั่งปีศาจจนถึงขั้นที่โลธามัตเทอุส แข้งหนุ่มน้อยของทัพสิงห์หนุ่มก็ต้องยอมเอ่ยปากยกให้ชาบูม เป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกคนหนึ่งณเวลานั้นแบบไร้ข้อโต้แย้ง ชากลายเป็นขวัญใจของแฟนๆอินซีแดงดำอย่างเต็มตัว และได้รับการเลือกจากนิตยสารชั้นนำของเยอรมันอย่างคิกเกอร์ติดทีมยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล 1979-80 จัด line up ให้เป็นหนึ่งในแนวรุกที่เคียงข้างกับคาร์ลไฮรุมเมเนเก้และแข้งดีกรีบัลลงดอร์อย่างเควินคีกัน แถมคิกเกอร์ยังได้จัดระดับให้เขาอยู่ในหมวดหมู่แข้ง World Class อีกด้วย คุณก็ลองคิดดูแล้วกันครับว่ามันสุดยอดขนาดไหน ส่วนในแง่ของการใช้ชีวิตนอกสนาม ชา บอม-กึนแทบปรับตัวอะไรให้เข้ากับวัฒนธรรมเยอรมันไม่ได้เลยครับ เขาแทบไม่ได้ออกไปไหน ไม่ได้กิน ไม่ได้เที่ยว ไม่ได้มีความสุขกับไลฟ์สไตล์ที่แฟรงก์เฟิร์ตอะไรขนาดนั้น หลายๆอย่างมันเป็น culture shock สำหรับเขามากครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องของฟุตบอลแล้วล่ะก็ เขาเป็นเหมือนลูกเป็ดที่ถูกจับโยนลงน้ำแล้วลอยตัวอยู่ได้สบายๆทันที ชาอาจจะเริ่มต้นฤดูกาลที่ 2 ของเขากับแฟรงก์เฟิร์ตได้ไม่ดีนัก ภายหลังจากที่ไปเข้าปะทะกับเจอร์เกนเกลสดอฟผู้เล่นของเลเวอร์คูเซ่นจนได้รับบาดเจ็บหนักที่กระดูกสันหลัง แต่ก็โชคดีที่ไม่เป็นอะไรมากครับ แล้วก็กลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงด้วยการหวด 16 ประตูจาก 38 เกม พาทีมคว้าแชมป์เดเบโพคาวมาครอบครอง แถมยิง 1 ประตูในนัดชิงชนะเลิศที่เอาชนะไกเซอร์สเลาเทน 3-1 ได้อีกต่างหาก ผลงานของชาดีสม่ำเสมอต่อเนื่องครับ ฤดูกาลที่ 3 เขายิงอีก 12 ประตู ฤดูกาลที่ 4 15 ประตู ก่อนจะได้ย้ายไปไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในปี 1983 เนื่องจากแฟรงก์เฟิร์ตประสบปัญหาเรื่องการเงินอย่างหนัก และเขาก็เปิดหัวซีซั่นแรกกับทัพห้างยาด้วยการซัด 12 ประตู และซีซั่นที่ 2 อีก 14 ประตู จนกระทั่งมาระเบิดสถิติที่ดีที่สุดในชีวิตในซีซั่นที่ 3 ที่ไบอารีนาโดยการกระทุ้ง 19 ประตูจาก 38 เกม กลายเป็นสถิติการยิงประตูได้เยอะที่สุดของชาต่อหนึ่งฤดูกาลที่เยอรมัน ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาถูกนิตยสารคิกเกอร์เลือกติดทีมยอดเยี่ยมบุนเดสลีกาเป็นครั้งที่ 2 โดยถึงแม้ว่าฟอร์มของชาจะเริ่มค่อยๆถดถอยลงหลังจากซีซั่นนี้เป็นต้นไป แต่เขาก็ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกสำคัญของเลเวอร์คูเซ่นเสมอ และเป็นหนึ่งในตัวแปรที่ทำให้ทีมพลิกล็อกคว้าแชมป์ยูฟ่าคัพปี 1988 มาครองได้อย่างเหลือเชื่อ ภายหลังจากที่เข้าชิงกับเอสปันยอนในการเตะแบบ 2 เลก โดยถึงแม้เลเวอร์คูเซ่นจะแพ้ไปก่อนแบบขาดกระจุยในเลกแรก 3-0 แต่พวกเขากลับหักปากกาเซียนด้วยการยิงชนะคืนในเกมเลก 2 ด้วยสกอร์ 3-0 เช่นกัน ซึ่งคนยิงประตูที่ 3 ลูกตีเสมอช่วงท้ายเกมนาทีที่ 82 มันก็คือชายที่ชื่อชา บอม-กึนนั่นเองครับ ซึ่งทัพห้างยาก็ยิงจุดโทษแม่นกว่า เอาชนะไป 3-2 คว้าแชมป์ไปครองได้แบบสะใจโรคจิตสุดๆ ชา บอม-กุนอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นจนถึงปี 1989 และแขวนสตั๊ดในปีนั้นครับ 121 ประตูจาก 372 เกมบนผืนแผ่นดินเยอรมัน 58 ประตูจาก 136 เกมกับทีมชาติเกาหลีใต้ โดยครองสถิติเคยเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดในโลกที่ติดทีมชาติครบ 100 นัดโดยอายุแค่ 24 ปีกับ 139 วัน เข้าร่วมศึกฟุตบอลโลก 1 สมัย คว้าแชมป์ยูฟ่าคัพ 2 ครั้ง เดเบโพคาว 1 ครั้ง ติดทีมยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล 2 ครั้ง เป็นแข้งเกาหลีใต้คนแรกที่ได้ลงเล่นในบุนเดสลีกาและโดนใบเหลืองไปแค่ 1 ใบถ้วนตลอดทั้งชีวิต โดยไม่เคยได้ใบแดงเลยแม้สักครั้งเดียว ชา บอม-กุนไม่ใช่แค่ผู้บุกเบิกครับ แต่คือแรงบันดาลใจ คือแบบอย่างที่มีอิทธิพลต่อนักเตะดาวรุ่งในเกาหลีมากมายนับไม่ถ้วน ฮองเมียนโบ อานจุงวาน พาร์คชีซอง กีซุงยอง อีคังอิน เรื่อยมาจนถึงซนฮึนมิน พวกเขาต่างพยายามเดินตามรอยเท้าอันยิ่งใหญ่ที่ตำนานของพวกเขาเคยแผ้วทางเอาไว้ และถึงแม้ว่าพวกเขาหลายๆคนจะมีเส้นทางอาชีพที่ยอดเยี่ยม แต่มันจะไม่มีใครทำได้เหมือนกับในแบบที่ชา บอม-กุนทำ ทุกวันนี้แฟนบอลแฟรงก์เฟิร์ตและเลเวอร์คูเซ่นหลายๆคนยังจดจำเขาได้เป็นอย่างดี พร้อมกับทักทายเขาเหมือนกับญาติสนิท ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้หนุ่มแน่นเหมือนเดิมและมีริ้วรอยตามใบหน้ามากขึ้นตามกาลเวลา มันคงไม่มีเครื่องวัดอะไรที่จะบอกได้หรอกครับว่าชา บอม-กึนคือนักเตะที่เก่งที่สุดเท่าที่ทวีปเอเชียเคยมีมาหรือไม่ และมันก็ไม่ผิดที่แต่ละคนจะคิดไม่เหมือนกัน แต่สำหรับเราแล้ว เราอยากจะพูดสั้นๆแค่ว่า ถ้าชา บอม-กึนไม่ใช่เบอร์หนึ่งจริงๆ เขาก็คงจะต้องเป็นเบอร์2หรือเบอร์3ที่หายใจรดต้นคอตำแหน่งราชาแห่งเอเชียสุดๆ และก็คู่ควรกับการถูกยกให้อยู่ในระดับ World Class อย่างไม่ต้องสงสัยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ฝากกดไลค์กด Subscribe หรือแสดงความคิดเห็นเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยครับ และโอกาสหน้ามาเจอกันใหม่ สวัสดีครับ